ไม่ใช่หนูคนนั้นอะหน้าเหมือนหน้าเหมือนกันเฉยๆ เป็นฝาแฝดที่พลัดพรากนานๆทีจะมา สักทีนะวัคซีนอะก็เอาวัคซีนที่มันดีๆเข้ามาขายสิ เป็นวัคซีนนี้ก็ไม่กล้าเหมือนกันหรอกไม่คือมันเป็นเรื่องที่ เราสามารถพูดได้อยู่แล้วอะเข้าใจปะ แป๊บนึงเปลี่ยนเสื้อโยสักครู่ขอเวลายี่สิบวิเริ่มได้ อืมสวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวจะโชว์แผลที่โดนกัดคือมันไม่มีแค่ตรงขานะเว้ย เห็นปะ เห็นปะ หนึ่งสอง ตรงนี้มีสาม สี่ ห้าหก เดี๋ยวจะโชว์ตรงขาด้วยที่ตรงขา ตรงขา แสบร้อนไหมไม่แสบค่ะคือที่ลงลงสตอรี่ไปก็คือได้คำตอบประมาณเยอะมากเลยอะเยอะจนแบบว่าไม่รู้ว่าตกลงมันตัวอะไรกัดวะคือแบบไม่เหมือนกันอะนี่คิดว่าน่าจะยุงแล้วแบบแพ้ยุงเลยอะ ไม่ใช่หนูคนนั้นอะหน้าเหมือนหน้าเหมือนกันเฉยๆ เป็นฝาแฝดที่พลัดพรากนานๆทีจะมา มาไม่บ่อยนะคะ สำหรับใครที่ดูไลฟ์นั้นทันเนี่ยถือว่า Exclusive มากๆทุกคนอย่าเพิ่งมาเล่นมุกได้ป่ะเก็บไว้เล่นพรุ่งนี้ในทวิตเจอกันในทวิตใครมันบูลลี่หนูไว้นะเจอแน่ผมจะเป็นเยือน Twitter ได้เล่นเกมกับเมมบ้างเปล่าไม่ได้เล่นเลยค่ะตอนนี้เล่น H S H อยู่คนเดียว Home Sweet อะ คือไม่มีใครเล่นเลยอะ Among เหรอเดี๋ยววันนี้ลองชวนคนเล่น Among ดีกว่า น้องวีจะลง TikTok ไหม เขินอะ ถ้าพิมพ์บอกใช้เมื่อไหร่จริงๆอะก็ไตรมาสสามอะที่เขาว่ากันไว้อะนะแต่ว่า ดูจากสถานการณ์แล้วก็ไม่รู้ว่าจะยังไงแต่ว่าน่าจะไม่เอฟเฟกต์กับการตัดสักเท่าไหร่แต่ว่าเรื่องแบบโปรโมทอะไรเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันเลยฮะแต่ว่างงว่าทำไม ไม่ว่าหนังเรื่องไหนที่หนูไปเล่นคือต้อง มีโควิดเข้ามาพัวพันตลอดเลยทำไมอ่ะไม่เข้าใจอ่ะเสียใจอ่ะแต่ก็ลุ้นว่ารอบนี้มันจะผ่านไปโดยดีนะสักทีนะวัคซีนอ่ะกล้าฉีดเหรอวัคซีน ก็เอาวัคซีนที่มันดีๆเข้ามาขายสิ เป็นวัคซีนนี้ก็ไม่กล้าเหมือนกันหรอกป๊าก็โทรหาพี่สาวบอกว่าอยากฉีดอยากฉีดไม่อยากให้ป๊าฉีดเลยบอกว่าถ้าเป็นแบบไอ้ที่เขาฉีดฉีดกันอยู่แล้วมีข่าวอย่าไปฉีดนะยิ่งเขายิ่งอายุเยอะอยู่ด้วย คือแบบตารางมันชัดเจนมากเลยนะเว้ยว่าแบบว่าแต่ละยี่ห้อมันต่างกันราคาเท่าไหร่คุณภาพมันได้เท่าไหร่แล้วทำไมถึงไม่ซื้ออันที่มันราคามันถูกกว่าด้วยซ้ำแต่ประสิทธิภาพมันสูงกว่าแล้วคุณไปซื้ออันที่มันแบบราคามันแบบแพงแล้วประสิทธิภาพก็คือต่ำสุดป่ะอันนั้นจำไม่ได้แล้วคือมันเสี่ยงอะผลผลมันเอฟเฟกต์มันเยอะไปอะแค่นี้แหละพูดแค่นี้แหละไม่คือมันเป็นเรื่องที่เราสามารถพูดได้อยู่แล้วอะเข้าใจปะคือตอนนี้เราแบบเป็น ประเทศต้นๆเลยนะที่แบบเหลือแค่ประเทศเราปะเนี่ยที่ยังไม่ได้ฉีดอ่ะไว้เจอกันใหม่นะหนูต้องไปแล้วแหละเพราะว่าไม่ได้แล้ว ได้แล้วบ๊ายบายเจอกันครับ นี่